สวัสดีค่ะ หากใครผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นโชคชะตาของคุณเอง ซึ่งไพ่มงคลบารมี อยากบอกอะไรกับคุณนั้น มีไพ่เลือกหมดสามใบนะคะ เลือกมาหนึ่งใบค่ะ มาดูความหมายของไพ่ใบที่หนึ่งกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ที่ผ่านมาคุณดำเนินชีวิตตามหลักแห่งความเป็นจริง ทำให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ด้วยสติปัญญาของตัวคุณเอง ต่อให้สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น มันจะเลวร้ายแค่ไหน คุณจะใช้พลังกาย พลังใจ ความเข้มแข็งกล้าหาญต่อสู้กับมัน และจะผ่านพ้นไปได้อย่างมีสติค่ะ เรามาดูไพ่ใบที่สองกันบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สอง ตอนนี้คุณเป็นคนที่กำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่าง ซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างไว้ คุณไม่ต้องการให้ใครรับรู้ แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคุณ เพียงแค่คุณยอมรับและอยู่กับความเป็นจริง ว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไป ปล่อยให้มันเป็นแค่บทเรียนในชีวิต และเรียนรู้จากมันว่าคุณจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก คุณจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก คุณจะต้องก้าวต่อไปอย่างมั่นคงเพื่อตัวของคุณเอง เพียงคุณต้องรักตัวคุณเองให้มากพอค่ะ มาถึงไพ่ใบสุดท้ายใบที่สามนะคะ ไพ่ใบที่สามบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวินัยและมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง คุณผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายทั้งดีและร้าย คุณเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านั้นและนำมาพัฒนาตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลา คุณจึงดำเนินชีวิตด้วยสติที่ตั้งมั่นและเป็นไปตามแนวทางที่คุณวางไว้ ขอให้คุณทำตามความคิด ความตั้งใจด้วยสติ และความรอบคอบ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆที่กำลังเข้ามา ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์แค่ไหน คุณจะผ่านพ้นมันไปด้วยดีเสมอค่ะ